สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาขอทำการ unbox ตัว Samsung Galaxy A ยี่สิบ S นะครับ ตัวนี้ที่ผมจะทำการ unbox และ review นะครับ เป็นตัวรุ่น แรม สาม รอม สามสิบสอง นะครับ ที่ผมซื้อมาก็คือจะเป็นตัวสีดำนะครับ มาดูรอบตัวเครื่องก่อนนะครับ ก็จะเป็นตัวเครื่องสีขาวธรรมดานะครับ กล่องสีขาว A ยี่สิบ S นะครับ ข้างหลังก็จะมีสเปคคร่าวๆนะครับ เดี๋ยวเรามาเหลาสเปคกันอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นตาจากกสทช.นะครับ ก็ไม่มีอะไรมาก ผมแกะกล่องเลยนะครับ ตัวนี้ที่ผมซื้อมาก็จะเป็นราคา ห้าพันสองร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ จาก ที จี Phone ซึ่งจะมีของแถมขึ้นตามนี้เลยนะครับก็มาดูตัวในกล่องนะครับ เปิดออกมาก็จะเป็นตัวมือถือนะครับ จะมีฟิล์มหุ้มอยู่ Galaxy A ยี่สิบ S นะครับ แล้วก็ในกล่อง ในกล่องก็จะมีตัวนี้นะครับ เป็นคู่มือนะครับ มีคู่มือธรรมดา มีอะแดปเตอร์นะครับ ตัวนี้อะแดปเตอร์ที่ให้มาจะเป็นรองรับ fast charge ด้วยนะครับ ก็คือเป็น ห้า แอมป์ สอง โวลต์ กับ อ๋อ โทษนะครับ ห้า โวลต์ สอง แอมป์ กับ เก้า โวลต์ หนึ่งจุดหก แอมป์ นะครับ เขาจะมีสายมาให้หนึ่งสายสีขาวนะครับ ตัวนี้จะเป็นพอร์ต ยู เอส บี Type C นะครับ ก็ตัวเครื่องก็หมดแล้วนะครับ ตัวนี้จะไม่มีแถมเคสมาให้นะครับ แล้วก็จะไม่มีแถมหูฟังมาให้นะครับ ใครที่ต้องซื้อก็ระวังตรงนี้ดีๆนะครับ นี่ผมทำการแกะเลยนะครับมาดูรอบตัวเครื่องนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสีดำนะครับ ที่ผมซื้อมา ตัวนี้จะเป็นวัสดุเป็นพลาสติกนะครับ ข้างหน้าเป็นกระจกนะครับ ตัวนี้ดีไซน์ก็จะเป็นหน้าจอเป็น หกจุดห้า นิ้วนะครับ เป็น ที เอฟ ที Infinity V นะครับ ก็คือเป็นรูปง่ายๆคือเป็นรูปหยดน้ำนะครับ มีกล้องตัวเดียวข้างหน้า แล้วก็ข้างหลังจะเป็นกล้องสามกล้องนะครับ จะมีเลนส์ ไม่แน่ใจว่ามองเห็นไหมครับ มีสามกล้องนะครับ จะมีเลนส์ เลนส์ wide ultra wide ก็เวเลนส์วัดระยะนะครับ ส่วนอีกอันนึงก็จะเป็นแฟลชนะครับ แล้วก็จะมี นี่เป็นโลโก้นะครับ แล้วก็มี fingerprint ให้นะครับ ดูรอบตัวเครื่อง ตอนนี้ปุ่ม power นะครับ ฝั่งนี้จะเป็นปุ่ม power ส่วนข้างล่างก็จะมีไมค์มีหู หูฟัง สามจุดสามจุดห้า มิลนะครับ แล้วก็ ไมโครโฟนหนึ่งตัว พอร์ต ยู เอส พอร์ต ยู เอส บี Type C แล้วนะครับ ตัวนี้ก็มีลำโพง ลำโพงเป็นลำโพงเดี่ยวนะครับ ก็จะมีฝั่งนึงก็คือเป็นปุ่มเพิ่มลดเสียงนะครับ ก็เป็น ถาดใส่ซิม ถาดใส่ซิมตัวนี้จะเป็นแบบสามช่องนะครับ ใส่ได้สองซิม แล้วก็หนึ่ง micro เอส ดี card นะครับ ส่วนข้างบนก็จะมีไมโครโฟนอีกหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็สเปคตัวนี้ก็จะเป็นตัว ซี พี ยู เป็น Snapdragon นะครับ สี่ห้าศูนย์ ครับ กล้องหน้า กล้องหน้าตัวนี้นะครับ มีความความละเอียดอยู่ที่ แปด ล้านนะครับ ตัวข้างหลัง สาม กล้องก็มี สิบ สิบสาม ล้าน ห้า ล้าน แปด ล้านนะครับ เป็น สาม กล้อง หน้าจอที่แจ้งไปแล้วนะครับ เป็น ที เอฟ ที ความละเอียดเป็น เอช ดี plus นะครับ ก็จุดเด่นของตัวนี้อีกอันนึงก็คือรองรับ fast charge นะครับ ที่ สิบห้า วัตต์ ตัวนี้รองรับ fast charge นะครับ เป็นแล้วก็เป็น ยู เอส บี Type C ด้วย เดี๋ยวมาลองเปิดเครื่องดูเลยครับ ตัวนี้ที่ผมซื้อมาก็จะเป็น จากร้าน ที จี Phone นะครับ ในราคา ห้าพันสองร้อยเก้าสิบ นะครับ บาทนะครับ มีแถม ลำโพงบลูทูธนะครับ หนึ่งอัน แล้วก็เป็น Fitness Tracker หนึ่งอันนะครับ ตัวนี้แบตอยู่ที่ สี่พัน มิลลิแอมป์นะครับ ถือว่าจุเลยทีเดียวนะครับ อันนี้ ผมทำการตั้งค่าก่อนนะครับ หลังจากทำการเปิดเครื่องก็ มาทำการ setup นะครับ หลังจากผมกดเรียบร้อยครับ ก็ จะเข้าหน้าจอหลัก วัสดุที่แจ้งไปนะครับ ตรงข้างหลังเป็น เป็นพลาสติกนะครับ ที่ผมจับก็คือสีดำจะไม่ค่อยไม่ค่อยเห็นลายนิ้วมือนะครับ ก็คือไม่ได้เป็นรอยนิ้วมือง่ายนะครับ ตัวสีดำตัวนี้ อีกอย่างจุดเด่นคือตัวนี้นะครับ กล้องหน้าจะรองรับการ สแกนใบหน้าเลยนะครับ ในการปลดล็อก ก็จะมีแอปพื้นฐานมาให้ตามนี้นะครับ ตัวนี้เป็น Android เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ ที่ติดมากับเครื่องเลย ตัวนี้เป็น Android เก้าจุดศูนย์ นะครับ เดี๋ยวผมยังหาไม่เจอ มาดูหน่วยความจำ ROM และ RAM ก่อนนะครับ ตัว ROM จะเห็นได้ว่าให้มา สามสิบสอง สามสิบสอง กิกนะครับ ส่วนตัว RAM สามกิกนะครับ ตัวนี้ เปิดเครื่องมาก็ แรมก็จะกินไปแล้วครับ หนึ่งจุดสอง ส่วน ROM ROM ที่กินมา ยังมีพื้นที่ว่างอยู่ ยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่ง ใช้ไปแล้ว สิบจุดเก้า นะครับ เหลือพื้นที่ใช้งานอีก ยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่ง กิกะไบต์นะครับ ตัวนี้ ตัว ยู ไอ ก็เป็น One ยู ไอ นะครับ มาดูโหมดมีโหมดถ่ายรูป โหมดวิดีโอนะครับ เหมือนทั่วไปนะครับ นี่มีถ่ายหน้าชัดหลังเบลอได้ด้วย มีโหมดโปรให้นะครับ มีโหมดพาโนรามา ถือว่า ในราคาขนาดนี้ก็ได้มาครบครันเลยทีเดียวนะครับ ผมจะลองถ่ายโหมดเป็น live focus นะครับ หน้าชัดหลังเบลอ จะเห็นว่าแสง ยังยังไม่ไม่เท่าไหร่นะครับ แต่ว่า contrast อะไรก็คือ สไตล์ Samsung เลยนะครับ ก็ผมขอจบการ unbox ตัว Samsung Galaxy A ยี่สิบ S เพียงเท่านี้นะครับสำหรับใครมีคำถาม เกี่ยวกับการใช้งานหรือว่าเกี่ยวกับอุปกรณ์ตัวนี้ หรือว่าอยากจะแชร์ข้อมูลตัวนี้นะครับ สามารถคอมเมนต์ได้ใต้คลิปนี้เลยนะครับ ก็ ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ